ผมร่วง หัวบาง เดินไปที่ไหนก็เจอแต่เส้นผม เซ็งน้อยมาก โดนบูลลี่ว่าหัวบางอ่ะจะหัวล้านไหมเนี่ย เคยเจอเหมือนกันไหมคะ ปัญหาผมร่วง ปัญหานี้เนี่ยผู้หญิงแล้วก็สาวประเภท2หลายๆคนเนี่ย เจอกันบ่อยมากแล้วก็เป็นกันเกือบทุกคนเลยเหมือนดิฉันเองก็เป็นอีกคนที่เจอกับปัญหานี้อยู่ผมร่วงเยอะมาก ทั้งนอยทั้งรำคาญไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมาแก้ปัญหานี้กันค่ะแต่เป็นการแก้ที่ปลายเหตุนะคะด้วยการใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ
มันเกี่ยวกันยังไงคะ
ก็แก้ปัญหาที่ปลายเหตุไงคุณพี่
คุณพี่ต้องแก้ที่ต้นเหตุก่อนสิคะไม่ใช่ที่ปลาย
ต้นเห ตุแก้แล้วแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นทางเลือกสุดท้ายคือแก้ที่ปลายเหตุถ้าเราหยุดให้ผมหยุดร่วงไม่ได้นะคะเราก็จะต้องทำให้ไม่เห็นผมเหล่านั้นอยู่ที่พื้นค่ะตรงไหมคะถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
วันนี้นะคะเราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายจาก Dyson ค่ะรุ่น V12 Detect Slim นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกใหม่ล่าสุดเลยซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้นะคะอยู่ที่เจ้าสองหัวนี้ค่ะนี่คือหัวดูดของ Dyson ค่ะสำหรับตัวนี้มีชื่อว่า Anti Tangle Hair Screw แง่รูปทรงกรวย แบบนี้นะคะรูปทรงกรวยแบบนี้ทำให้ช่วยดูดเส้นผมเข้าไป ง่ายแล้วก็ไม่พันกันข้างในไม่ติดคุณผู้ชมคือมันว้าวมากเห็นหัวเล็กๆเท่านี้นะแต่เวลาทำงานนะคะมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วคือแบบรับรองได้เลยว่าเส้นผมหายเกลี้ยงไม่เหลือ แล้วก็ต่อเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ต่อหัว แบบนี้ แล้ววิธีการเปิดปิดนะคะแสนง่าย easy easy you know easy easy แล้วปิด easy เราลองใช้ตัวดูดผมนี้ก่อนแล้วกันนะคะ Anti Tangle Hair Screw เห็นเมื่อกี้ไหมคะ หายหมดเกลี้ยง เส้นผมคือเข้าไปแบบดูดฟึบดูดฟึบดูดฟึบเลย ความปัง ดีมาก อีกหัวที่เราจะมาลองวันนี้นะคะ ก็คือหัวอันนี้เลยค่ะ มีชื่อว่าหัว Fluffy นะคะ จะมีแสงเลเซอร์ยิงออกมาตอนที่เราทำความสะอาดใช่ไหม มันอยู่ตรงนี้เลยคุณผู้ชม ตรงนี้ค่ะ แสงเลเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เรามองเห็นอนุภาคของฝุ่นที่มันเล็กมากๆ ที่มันอยู่ตามพื้นแล้วเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ ถ้าตาเรามองไม่เห็นเราก็จะคิดว่ามันสะอาดแล้ว แต่จริงๆมันยังมีฝุ่นอยู่อีก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหัวเนี้ยจะช่วยเรื่องนี้เลย ส่วนหัว Fluffy
ส่วนหัวฟลัฟฟี่
<laughs> หล่อน
อะไร
ฉันคิดว่า ผมมันเยอะเกินไปแล้ว หรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้มีแค่ผม
มันไม่ได้มีแค่ผมมึง มึงลองดูในนั้น
อะไร ก็ดูดไปเลยสิคะ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายจาก Dyson นะคะ รุ่น V12 Detect Slim ตัวนี้อยากจะบอกเลยว่าปังมาก เพราะว่าเรื่องของเทคโนโลยีการกรอง 5 ขั้นตอนจาก Dyson ประทับจิตประทับใจ คุณผู้ชมรู้ไหมว่ามันสามารถจับอนุภาคฝุ่นที่มีขนาดเล็กถึง 0.3 ไมครอนได้กว่า 99.99% บ้าไปแล้ว เวอร์วัง แล้วบอกเลยนะว่าใช้งานง่ายมาก ไร้สาย แม่บ้านต้องมีนะคะ ตัวนี้ดิฉันเคาะเลย
สุดปังค่ะ
สุดปังปลังปังปิ้งติงสุดปังปังปังปลังปังปิ้งสุดปัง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 อาเย่สุดปัง และตอนนี้นะคะ ห้องของเราก็สะอาดเอี่ยมอ่องพื้นห้องไม่มีเส้นผมแล้ว ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาปลายเหตุที่ดีทีเดียวนะคะ ด้วยเครื่องดูดฝุ่นไร้สายจาก Dyson ค่ะ รุ่น V12 นะคะ Detect Slim อ้าว ปังมากคุณแม่ ถ้าหากใครที่อยากได้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Dyson ไปใช้นะคะ มาค่ะ เราจะบอกราคากันนะคะสำหรับรุ่นนี้รุ่น Fluffy ค่ะ ตัวนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 21,900 บาท
มันเป็นรุ่นใหญ่เลยเหรอคะ
คือเธอ อันเนี้ยวันเนี้ยเราเอามาโชว์แค่2หัวถูกปะทำงานแค่2หัวแต่จริงๆแล้วเขามีให้ใช้เนี่ยหลายหัวมาก อุปกรณ์คือดีครบเครื่อง มีหัวสำหรับการทำความสะอาดพื้นพรม การทำสะอาดซอก ดูดฝุ่นแบบปกติก็มี
ก็คือครบวงจร
ครบวงจรค่ะ ได้ครบอย่างแน่นอน
แล้วถ้าอยากได้อะคะต้องไปดูที่ไหน
ถ้าอยากได้นะคะ แนะนำเลยค่ะ เข้าไปช็อปได้ที่ www.dyson.co.th นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากไปลองไปจับไปทดลองใช้แบบเห็นกับตาแบบจับต้องได้นะคะ แนะนำให้ไปที่ช็อปของ Dyson เลยค่ะ มี 4 สาขาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ เซ็นทรัลลาดพร้าว สยามพารากอน แล้วก็ไอคอนสยามค่ะ ไปเลือกช็อปกันได้เลยนะคะ วันนี้ Kom Weekly Review ของเราหมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับเทปหน้านะคะอแมนด้าจะพาไปที่ไหนอีก รอชมนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอน และถ้าไม่อยากพลาดนะคะ กดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางนะคะ ของคมชัดลึกเอาไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ